แซ่บบ่ แซ่บ ให้สาวกินน้ำได้บ่ข้าวนี่
กินได้
กินได้ <laughs> เป็นตาแสบขนาดเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้สาวคัดกะพาพ่อบ้านดองมาเบิ่งงานดองอยู่เขตชนบทเนาะมื้อนี้ สาวคัดกลับมามีทันแล้วตอนเขาเจ้าหมันแฮนเนาะ ก็เลยสิพาเฮา พาไปเบิ่งไปชมเนาะบรรยากาศภายในงานดองเนาะมากับ ไอ้ดองเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดีวันนี้เฮามากันสองคนแล้วก็ผู้ที่สามมาทาอยู่นี่
บ่าวอาจิ๋วเนาะ
นี่นี่ วันนี้
พามาเบิ่งงานดอง
งานดองของพี่น้องชนเผ่าตะโอ้ยแต่เฮาเพิ่งเคยเห็นนะ
แม่น
แต่ว่าเขาก็อ่าปุกอันน่ะก็เอิ้นว่าปุกไปนะที่จะคือความไส้นี่นะปุกตูบอยู่นี่
ปลุกพาม
ให้ถามเนี่ย แล้วก็เรื่องเล่าวนะเขาก็มีฮู้จักนะเขาเป็นนั่นเลย
แม่น มาไม่ทันเนาะ
มามีท่านมามีท่านทุกคนเลย
มาไม่ทันมือหมันแฮน
แต่กันยังดีก็มีมานะ
แม่น
เออเดี๋ยวเฮาไปถามเขารายละเอียด
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภายในงานเนาะไปถามเขาเจ้าอีกเทื่อหนึ่งว่าเขาเจ้าเอ็ดแนวเลอแนวเลอหั้นน่ะ
เป็นเรื่องแน่
มื้อนี้สาวคัดก็มากับไอ้ดองเนาะพาเพิ่นมาเบิ่ง งานดองอยู่เขตชนบท ถือว่างานดองแบบ แปลกๆอยู่เนาะสำหรับสาวคัดสาวคัดบ่เคยเห็นนะ นี่เนาะภายในงานดองเขาเจ้าบัด เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว สาวคัดก็มานี่ก็หกโมงเช้าเจ็ดโมงเนาะก็มีทันนะฮีตเขาเจ้ามัดแฮนแต่เช้าแต่เช้าเลยเนาะ อัน บ้านสาวคัดผัดมัดแฮนประมาณแปดเก้าโมงอะนะเฮาพักวันอันนี้ผัดแต่เช้าเลย อันนี้เขาเจ้ากำลังยอแนวอยู่แนวกินอยู่เนาะ นี่เขาเจ้าก็เอ็ดเป็นลาบ ลาบโกได้นี่ เขาเจ้าซอยเป็นตอนเอาเนาะ ช่วยกันเอ็ดอยู่แนวกินเนาะ เขาเจ้าก็มัดแฮน ไปแล้วเนาะ ส่วนหนึ่งก็ กินข้าวไปแล้ว นี่ บางหม่องก็นั่งจุ่มๆกันอยู่นั่นเนาะ ผู้สาวหน่อย <laughs> สกัดอย่างมาปากกระแตะไฟฟ้าเลย บันส่วนผู้สาวป้างามแท้ ยายแม่ ผู้บ่าวอยากเห็นฝัดอาย หลายเนาะ อายนะ อายนะสด
<laughs> แหงจุ่มกันคักเลยนะ นะอยู่งานดอกก็สิประมาณนี้ เปล่ากำลังเริ่มกินข้าวกินน้ำเนาะมัดแฮนเรียบร้อยสะพัดตามอีทัน แล้วสะพัดสิพามาเบิ่ง มองเขาเจ้าเอ็ดแนวกินอีก โอ้ผู้สาวลงไปตักน้ำอีแล้ว นี่นะ เขาเจ้าเอ็ดแนวกินมองนี้นะ มองเก้าเมื่อวานนี่แหละ โอ้ทางนี้นอนอยู่ โอ้นอนอยู่รอ นี่นะ เป็นรอน้อยๆนะ นอนเลย วันส่วน
วายุหรอ อะไรจะไปไหนปาวิ่งแกฮะแกจีจีบุญเลย
โอ้ เพิ่นกำลังปิ้งแนวกินอยู่
ไอ้ปาวิ่ง
อันนี้เป็นไส้นะ
นายบุญไปนายบุญตะดุกกี่ไปไหนพระรับนั่น
ต้มอีหยังอันนี้
ต้มวันนั้นนะ กระดูก
โอ้ต้มปลาดุก
กระดูกงัว
โอ้อันนี้เพิ่นสิ เอาไปเอ็ดลาบได้นี่ แมงวันตอมเต็มเลย ซอยหอมอยู่นะ เป็นน้ำเพน เอ็ดลาบมาเพแบบซอยเอานะ ลาบโกนะ เพราะว่าก็ซอยกันเอ็ดแนวอยู่แนวกิน
เก็บดูมือกล้อง
อันนี้ค่ะ เป็นตาแสบขนาดเนาะ เป็นปิ้งไส้ที่แบบว่ามีขี้เพอยู่ทางในไส้นำค่ะนะ เขาเจ้ามีได้ปาดออกไม่ได้ล้างออกเนาะปิ้งแบบสดๆเลยแล้วก็เอาไปซอย เจ้าก็มักเซินมาพริกมาพริกแห้งนำนะ ปิ้งสุกแล้วก็เอาไปซอยแบบมีขี้เพนำนะเขาเจ้าก็กินกินนำเลยแซ่บเนาะบางคนก็มัก
มีไรแม่เยาไม่งี้ไรลูกพี่ อาจารย์น่ะไม่ได้เล่นเล่นเลย
ทางเทิงแม่นเขาเจ้าอัน ตีของตีกลองอีแล้วเนาะมีฮูว่าเป็นเป็นหีดแนวเลยค่ะนะแต่สักพักสิขึ้นไปเบิ่ง โอ้ยนะ เจ้าตีของตีกลอง เออจะสร้างมาแน่คอยสิเอาเงินซอยแล้วนี่ เพิ่นก็ตีของตีกลองอยู่เทิงๆกัน
ที่ให้ให้ทางเจ้าสาวหรือให้ทางงานพ่อแม่เรา
เออให้ทางครอบครัวเพิ่น
พี่และครอบครัวพี่และ
หึ
พี่และครอบครัว
จับจับให้ค่อยนะค่อยสิเข้า
กับพี่เด้อ เจ้าของเงินเนี่ยเป็นบ่าวหาเป็นบ่าวลูกลูกสาวเอาผัวอยู่บน ลูกเคยมาแค่แล้ว เบิ่งแม่เบิ่งแม่ กินข้าวกินน้ำกันเด้อ
เบิ่งแย่น้ำกันเนี่ย
นี่นอกจาก
ว่า
เป็นหีเพิ่น
เราจะระบาด
ว่าพี่พี่พี่ใหญ่
เออแม่เลย แม่คนละบ้านคนละบ้านเด้อ
คนก็ไม่ได้เห็นย่างก็ไม่ได้เห็น
นี่แหละเหตุอาชีพคนเราเทิงคันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มันบ่ได้เลย
เจ็บ
ต้องมาจ้ำ
ลูกสาวก็เอาพวกอะลูกสาวเอาพวกอะคันบ่บ่บ่จำตัวนี้ก็บ่ขึ้นเฮือน กะลำขึ้นเฮือนเลย
ลูกสาวไปอยู่นำผู้บ่าวเลยนำผัวเลยโอ้บ่ได้อยู่ในนี่เนาะ
เอาผัว
ก็จำหีดจำมอง
คันบ่ได้เฮ็ดตัวนี้ก็ลูกสาวบ่ให้ขึ้นเฮือนโลด
โอ
คือว่าเครียดคือว่าสั่งแท้น
้
อันนี้ก็มาซอยคำคูณเด้อ
ะ โดย โดยโดยโดยขอบใจ
โดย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 
กินข้าวกินน้ำกันเด้อจังจังเมื่อเด้อนี่แหละอาชีพคนเราเทิงคันบ่ได้เฮ็ดนี่ลูกสาวลูกหักลูกแพงก็คันบ่ได้จำตัวนี้ก็
โดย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 
บ่ให้เราขึ้นเฮือนไหน
อ๋อ
คือว่าคือว่าเครียดแท้ได้ อยู่อยู่ได้อยู่แต่ว่าอยู่แต่ลาบ่ให้ขึ้นเฮือนแต่ว่าคันเฮ็ดแบบนี้ล่ะขึ้นได้แล้วไปมา
อันนี้เบ้บ่
แบ่ตัวแบ่ ง่วงง่วงง่วงตัวนึงแบ่ตัวนึง
วันนี้อันอันนี้
เด้อชวนเด้อ
แบ่
จำเฮ็ด
โตแบ่
เอา พายก่อน พายเฮ็ดนี่ละอาชีพคนเราเทิง
ได้
โอ้โห มันลุ มันลุ
ตีกลองตัวนั้น
พาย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 กัน
พายลงไซนี่
เออพายป่าให้คำให้คูณลูกเคยหน่อลูกเคยขึ้นเนินลูกสาว
พายพายลงไซ พายลงในนี่ได้บ่
เออพายโลด
อ้าวอยู่ดีมีแหงเด้อค่ะมือคูณเด้อลูกสาวลูกเคยก็ได้
นี่บึ้งอาชีพเราเถิงไม้ตัวนี้ก็ยังมีพี่
โอ้
อันนี้ก็ยังมีพี่เบิดจะไปต้องตัวนี้คลั่มไหนเบิ้งขอยาวไว้
อารัม คือสุข่อยนี่ต้องบ่ได้
บ่มี โอ้ยคนอื่นติดต่อมาได้เลยมีผู้เดียวเขาติดต่อได้ แต่ว่าจับได้อยู่แต่ว่าเขาปไม่ได้
อยู่ทางเทิงที่เพิ่นห้อยๆไว้นั่นเนาะเป็นหีดเขาเจ้าหั่นนะ
แต่ว่าเอาไม้นั้นฉีกฉีกเอาเป็น
เพิ่นว่าว่า คนอื่นต้องไม่ได้เนาะผิดหีดผิดพี่เขาเจ้า
อันนี้เบิ้ง
คือสะพัดนี่ก็ต้องไม่ได้เนาะ
น้ำเต้านี่ก็คนอื่นจับบ่ได้เลย
โอ้มีแต่เจ้าของเหินจับได้ผู้เดียว
ขลำหมดเลย คนอื่นไปจับในขลำเลย
อันอันนี้มียังอันนี้นะ
โหมาพี่ก็จับ
อันนี้ได้
เออ
ให้นี่ก็แมนเนาะ
เออ
เราว่าให้ก็มีพี่เบิดอยู่ใหม่เมื่อกี้ก็มีพี่
เอออันอันอันนี้นะเป็น
สะพัดนี่จับไม่ได้
แบบว่าเขาว่าคันเฮ็ดตัวนี้เขายาว
มีแต่เจ้าของเหินจับได้
อันนี้เขาเจ้า
เออ
อืมมี
เขายาวกันนะมันมันตาย
มีหม้อสองหูผมเนาะ
มองอันยังกันมี
โอ
กระโปงก้ระบ้องก็เก็บเป็นพี่หมดนะอาชีพคนเราเท่านะก็บ้องนะอันนี้ก็
อันนี้ได้
นี่ก็หม้อนี่ก็ถ้วยอันนี้ก็กระโปงกระบ้องและสมิงเนาะ
อันนี้ได้
พวกนี้ อยากเชิญให้เป็นพี่หมด
โอ้ โอ้
แต่ว่าลบล้างมาได้เลยตัวนี้
กำลังมาได้เนาะเป็นเป็นฮีตของชาวพ่อตะโอ้ย
งาน โดย
อ๋อ
อาชีพคนเราเท่านี้
อันนี้
นั่น
จับไม่ได้ทุกคนเลยจับไม่ได้ เนี่ย อันอันนั้นเป็นหมูเป็นหม้อสองหูแล้วก็เป็นถ้วย แล้วก็เป็นกระป๋องก็จะเฮ็ดห้อยไว้เด้
พวกบัง
อ๋อจับอะไรจับอะไรได้เป็นไร
อันนี้ก็ปองนมแต่ว่าหักปิดแล้วเอาไว้แล้วเป็นพีแล้วนะ
เป็นผีเนาะ
เออ
เพิ่นแบบว่า
ก็บอกกับปองนมเลย
ผีอยู่ในหันบ่
เป็นผีเป็นศักดิ์สิทธิ์
ไม่สองอันเมื่อกี้กับเป็นพี่เพิ่นว่า
เป็นศักดิ์สิทธิ์เลย อันนี้ก็น้ำเต้าแต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มันเป็นศักดิ์สิทธิ์แล้วไหน
อ๋อ
ผู้อื่นจับบ่ได้เลยเขาจะปรับเขาจะ
จับได้เฉพาะคนในเฮือนเนาะหรือว่า
เออ
จับได้
จังได
คนในเฮือนจับได้อยู่
เฉพาะเราเพิ่น
จับได้อยู่แต่ว่าคนอื่นคนแขกมาไปจับอยู่นี่เขาปรับไม้เลยเป็นงัวเป็นควายได้กิน้
อ๋อ โอ
ปรับไม้ใช้โทษเลย
นั่นเนาะ โดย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 
โหถือว่าจับไม่ได้เนาะ
เท่านั้น เป็นนาง
เพิ่นเพิ่นปรับไม้เด้เป็นวัวเป็นหวย
อาชีพคนเราเสริมเลย
นั่นเนาะ
เพิ่นนี่
วันนี้มีเขิงสุวัสดิ์สุมาจะคืออันน่ะชนเผ่าลาวหลุมอยู่บ่
นายเครื่องสมัครสมา
สุสุมามีคือกัน
สมาเคย
มีคือกันบ่
มีคือกันอันนี้กอง
มีมอนโอ้
อ๋อ
มีคือกัน
กองอยากสมาแล้วจะหน่อยแต่ว่ายังมาฮอดกินข้าวกินน้ำก่อนเป็นสมา
อ๋อ
กอง
คล้ายๆคือกันเนาะ
โอ้ยอันนั้นกา คันว่ามีกา คันว่ามีกาไล่กว่านี้ก็แห้งดีอันนี้เฮาก็ยังไม่มีแล้ว
อ๋อ
อ่ะพาย
โดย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 
น้องน้องพายก่อนพายแล้ว
พายแล้วพายเรา
โดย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 อันนี้เนี่ยมันอันน่ะต้อนรับ
พายเราบอกเราเพิ่น
อันนี้ต้อนรับ
เออ
เป็นเหล้าเหล้าต้มเอาเนาะ
โอ้ เราเมืองนอกโอ้ยเขานิยม
อันนี้สิเป็นเครื่องสมหมาเนาะคล้ายคือกันเลยกับอันหีดบานสะพัดแม่นทางฝ่ายเจ้าสาว
โอ้ย
เสียเครื่องสมหมามาเหอไฟเคยเนาะ เป็นมอนชนะเป็นผ้าฟาด ทางลุมเขาเจ้าก็พากันกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะ เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ มานั่งจุ่มซุ่มแซวกันกินข้าวแนวนี้เลยเนาะ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บเออ เมนูกะย่างเดียวเนาะลาบโก ลาบโกเป็นต้นแบบว่าซอยๆเลยเนาะ
เจ้า เจ้าติ เกียการอังไทย
อยู่กระป๋อเพิ่นมีไก่
กินข้าว กินน้องกัน
โดย <laughs> จ้าจ้า <laughs> จ้า
นี่ก็โดนแต่ให้ฟรี
เพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะ
เจ๊ไอ้จ่าข้าวเปลี่ยนเฟรีกี่ไอ้
สะพัดมาไม่ทันแต่ตอนมันแฮนเนาะ นะเด็กน้อยก็เต็มเลยเนาะจุ่มกันกินข้าวอยู่ ข้าวที่เหลือเพิ่นก็เซินกระสอบไว้เด้นี่ เอาไว้ไปอุ่นอีกเนาะ ถ้าบ้านสักพักแม่นแม่นเอ็ดแกงนำเนาะต้มต้มกระดูกอัน กระดูกโกเซินข้าวเนาะ กินแบบแสบขนาดเลย ให้สาวกินน้ำได้บ่ข้าวนี่ กินได้ กินได้ <laughs> จ้าจ้า คำว่าจ้าโดยก็คือกินข้าวเนาะบ้านเขาเจ้าค่ะเอิ้นกันแบบว่าจ้าโดยเด้อ กะข่าวตอบแบบสุภาพไปกับแบบจ้าจ้าหรือประมาณนี้เนาะบอกเขาเจ้าว่ากินกินอะนะ โอ้ผู้สาวเขาเจ้ามาจุ่มกันเอาเลยเด้อยู่นี่เนาะ มาซอยกันเสิร์ฟเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวกินอยู่นี่ โอ้เขาเจ้ามาโคลาบ นี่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  โอ้รายการแกงอันนี้ต้มกระดูกเนาะ นี่เพิ่นกำลังซัว ซัวลาบ <laughs> สะพัดเอิ้นว่าซัว กำลังปรุงลาบอยู่เนาะ อ้าวผู้สาวก็โคลาบไป ผู้สาวนี่มีแต่คนอายๆเลยนี่
สาวที่อายสาวบ้านนี่ทั้งนั้นบ่ อ๋อนี่เพิ่นเฮ็ดกินเนาะนี่เนาะ เอออันนั้นบ่ลาบบ่นี่นะก้อยบ่
เขาเจ้าอายเบิ่งแต่โผล่ๆอยู่
อ๋อบ้านนาเขือเฮ็ดคือกันครับเป็นฟ้าล้มเนาะ
ต้มยัง
ต้มกระดูก
เออ แล้วแหละเฮาเจอหำเราได้เฮาได้
โคลาบ
ขัวลาบ
อู้สินแบบเป็นตอนเป็นตอนเลย
ชาวบ้านนี่บ่
ถ้าสคัดกินกับนาสิเอามาโคก่อนเนาะ กินเป็นตอนดิบๆแบบนี้ไม่ไหว ย่านเนาะ
มันตำรวจ
แต่อันนี้เป็นตาแสบเด้ออันนี้แกงสดร้อนๆโอ้คัก
ตำรวจ ทางมาแต่บ้านดง
อ๋อ
ขึ้นภูกระเรื่องมา
เป็นผู้กรุงมาแล้วแม่นเราบ้านนั้นเนาะ
ผู้สาวกระแตะผ้าๆเลยเนาะโคโคลาบอยู่ทางเยอะทางเยอะนี่กล้องเลยนะ
ถ้าผู้เลิกกินนี้ไปได้ กะ อันนั้น
โหเอา
พวกเอา
<laughs> เขาเจ้าอายหั้นนะแต่ว่าถ้าได้เนาะเขาเจ้าก็อนุญาตอยู่
ว้ายหลับดิ เอาก่อน เออจ่ายอย่างประมาณเลยฮะ
เขาเจ้ากินข้าว แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ <laughs> โอ้นี่นะเพิ่นเพิ่นโคเนาะลาบกะเอามาโคได้แล้วก็
แซ่บแต่ห้ามอยู่
ถ้ากินดิบก็กินดิบเนาะ อืม นี่ก็ลาบโค เพิ่นก็สิจุ่มกันกินแบบนี้เนาะ ผักกระโดน มาโฮมซุมแซวกันกินข้าวแบบนี้เนาะ อืมโอ้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะกินอยู่โซนถึงถาม ส่วนเด็กน้อยก็นั่งกินปูผ้าบัด กินอยู่พื้น ตอนนี้ก็เพิ่นนั้น สิย่อข้าวย่อน้ำเนาะเพิ่นเฮ้อเพิ่นมาถึงเฮินเพิ่นมาเฮินกินข้าวกินน้ำหั้นนะ อืมเพิ่นก็โซนเฮามากินอยู่ เพิ่นโคเนาะ ก็สิพากันเฮามากินอยู่นี่ กันส่วนเด้อ
Antoine.
โอ้ เตาไฟเพิ่น อยู่กลางเหินแบบนี้เลยนะ เวลาลมๆนี่เป็นตาย้านแบบไผปลิว
บัตรเออบัตร
Bồ nói cha này.
สิมากินข้าวกินน้ำกันอยู่นี่เนาะกับไอ้ดองกับบ่าวจิว
โมบัตโมบาย มาเข้ามา
โดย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 
อืม ห่อนนี่เนาะ
นี่อาหารเพิ่นก็สิมี
เอาจึงไปจัดอะไรตะกี้
ลาบโค
อันยามหนาวแล้วฝีไพ่อย่างนี้เลย
นี่
อยู่กลางเฮินเลย <laughs> ไปก็ได้
อืม
กลางเฮิน
เอาขอให้เอากิน
มาเด้อมากินข้าวนำเดียว
อันนั้น เสร็จนะสำคัญว่าเอาเอาบ่ทันไปถ่ายซ้ำค่าเฮ็ดกินในเค พอดีเฮ็ดกินชิ้นสั้นตัวนั้นแล้วก็มาพี่พอดีเพิ่นเลยเขาอันนั้น
บ่ทันเนาะ
บ่ทันซ้ำเขาไปแทง
ข้าวต้มมาเลย
อืม ข้าวต้มกับมันเนี่ยข้าวต้มกันเนาะ
ข้าวต้มข้าว
ข้าวต้มบ่แม่นข้าวนม
ก็จะให้คักนะ
แม่น
ทำบ่ได้บ่ได้
เป็นแหลมๆแบบนี้
บ่ได้แม่นว่าใจหวานใจเค็มเด้ แบบธรรมดา
อืม
บ่ได้ใส่หยังเลย
อืม
แต่ธรรมชาติ
ไม่ต้องยัง ไม่ต้องยัง
ใบตองจากใบหยังใบตั้งเขาเฮ็ดใบข้าวต้มมันมันเป็นอยู่ในห้วยแคมห้วย
มาสะพัดไม่เคยเอาเนาะเบอร์อันนี้ แต่กระทรงแหลมๆแบบนี้
คล้ายๆคือห่อบาจาก
กกมันเห็ดกระจังเห็ดอ่ะอันนั้น
โอ้ เป็นแบบนี้เนาะ
มันเป็นแคมห้วยดอกไม้
เป็นคือแบบ <laughs> อันนี้ตีนหมูเลย
ป่า
อืม
คัดสะพัดขอตัวกินข้าวก่อนเด้อนะ
เป็นยังไงเมนู
อ๋อก่อนแนวโคเลย
อันนี้สะพัดก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเพิ่นก็ เตรียมกลับบ้านกันเบิดแล้วเนาะอู้ทางพุ่นก็ขึ้นรถขึ้นราง กลับบ้านกันเบิดแล้วเนาะ นี่ก็เอาเก็บตู้เก็บอะไรแหละ สาวคัดกะ กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ลงมา ขอบเจ้าของเหินว่าสิกลับแล้วฮะ กลับก่อนเด้อวันสุวรรณขอบใจหลายๆโดย กำลังสิกลับกันแล้วเดี๋ยวสาวคัดก็ขอโตว ไปเหินบ่าวอาจิวก่อนเนาะเพิ่นนั่นตอนหับกันไอ้ดองอะนะเพิ่นเพื่อไปกินข้าวกินน้ำอยู่เหินเพิ่นนะ ก็สิพากันไปอยู่นั่น นี่ก็สิเป็น รอบๆหมู่บ้านเนาะเผ่าตะโอ้ย เออหลังนี้คือสิไม่มีคนอยู่เนาะเขาเจ้าไม่อยู่คือสิแม่นไปโซนมันเบิด โอ้ยังแบบดั้งเดิมขนาดเลยเนาะ หลังคากะ เป็นหลังคาที่แบบว่าใส่หญ้าเนาะ เอาหญ้ามามุง ยามฝนตกนี่ก็เป้เบิดเด้นี่ โอ้โอ้โอ้เจ้าที่ <laughs> ตายตาย เจ้าที่เฮาอะเนาะ ผืนกับแบบผ้ากระจาดแบบดั้งเดิมเนาะ โอ้ยเดี๋ยวสกัดไปก่อน เจ้าที่แบบห่วงที่ขนาดเลย นี่ก็เบาอันอาจิวพาไอ้ดองเพิ่นมาเบิ่งอัน เบิ่งเหล่าข้าวเนาะเหล่าข้าวแบบดั้งเดิมหั้นนะเขาเจ้าใส่อัน ลูโบม เอามาเอ็ดเซา เซาเรา ผ้ากับแบบแบบเป็นเปิ้ใหม่
ปกติแล้วนี่ถ้าว่าเฮาไปซื้อขายมันตกอยู่กระบิ้นละสองพัน
นี่เนาะ
แล้วนี่ในข้าวอ่ะเงินสักห้าพัน แบบนี้มันก็สิตกอยู่ประมาณเอาคิดเบิ่งโลโลละ
เขาจะเอาไปให้กระแพงเติบได้เล็กนี่นะ
โลละสาม อ่าหกพันข้าวว่า น้องโลละหก
บางคนก็ยังเก็บไว้อยู่
หกพันนี่อยู่
เอามาเอ็ดเซาเซาเหินเซาเรา
สี่สิบโล มันขึ้น
เราข้าว หรือว่าบอนเก็บข้าวเนาะ อันฟ้านี่เป็นเปอร์ใหม่เนาะมีแม่นแป้นหรือว่า แป้นโดยตรงเนาะเป็นเป็นเปอร์เปอร์มันเนาะเปอร์ใหม่ นี่นะ ตอนนี้ก็มานั่งลิ้นเหินบ่าวจิวเนาะ
หรือ
มาฟังคำแนะนำ
หรือเนาะ
ของไอ้ดองเนาะเพิ่น
วันนี้
บอกวิธี เฮ็ด YouTube นู่นนี่นั่นเนาะหลายอย่าง
ถูกถูกฮู้เลยหมู่ ผู้ปนังอยู่
โอ้สิมีติดเพลงบ่เนาะนี่
เออเออสบายดีเออ
บรรยากาศรอบๆอันนี้ทาง
เออสบายดีนั่งสบายดี
ออกไปสาละวันเด้อทางนี้
มันมันมันกลุ่มหมู่กลุ่มห่างแล้ว เส้นทางโฮจิมินห์
นี่อ้ายเพิ่นก็
ทางนี้ทางลุมนี่ก็เป็นบ้านโคตร
แนะนำ วิธี ถ่ายคลิปวิธีเปิดคลิปวิธีเฮ็ดนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยเนาะ
เป็นบ้านหลววิ่ง
ก็ได้ความรู้แบบหลายอย่างเลยมื้อนี้
เอาไปฮอดเลยซะนี่เขาสิเอาเรื่องเล่ามาพี่นะเรื่องเล่าฮะแต่นี่ได้นี่
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเดินทางกลับเฮาในเบิงแล้วเนาะ ตอนนี้นะอยู่ทางหลังสาวคัดน่ะไอ้ดองกับบ่าวอาจิวเพิ่นนั่นลมกันอยู่เนาะ ไอ้ดองเพิ่นก็แนะนำวิธีเฮ็ด YouTube หลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสาวคัดก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ มาแวะอยู่นี่ งานอันแต่งเผ่ามังกรมื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้เลยเนาะ คลิปนี้สาวคัดก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะนั่งรวมกันแล้วก็สิเดินทางกลับ เฮาไปในเมืองนองเนาะ สาวคัดก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเลยที่เฮามาติดตามสาวคัดแล้วก็เป็นกำลังใจสาวคัดตลอดมาเนาะ ไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อเนาะ